วันนี้จะนำทุกท่านมาทำความรู้จักกับมาตรา ยี่สิบห้า การห้ามไม่ให้ผู้ประกอบธุรกิจที่มีอำนาจเหนือตลาดใช้อำนาจเหนือตลาดนั้นโดยมิชอบครับ เพราะว่าเมื่อมีการแข่งขันทางการค้าของผู้ประกอบธุรกิจแล้วนะครับ อาจมีความไม่เป็นธรรมเกิดขึ้นได้ ดังนั้นหากเรารู้รวมถึงเข้าใจถึงพฤติกรรมที่อาจจะเข้าข่ายกระทำความผิดตามมาตรานี้ ก็จะทำให้ความไม่เป็นธรรมเหล่านั้นลดลงได้ครับ ข้อแรก การห้ามกำหนดหรือรักษาระดับราคาซื้อหรือขายสินค้า รวมทั้งบริการอย่างไม่เป็นธรรมไม่ว่าจะเป็นการกำหนดราคาจำหน่ายสูงอย่างไม่เป็นธรรม การกำหนดราคาจำหน่ายต่ำกว่าทุน และกำหนดราคาที่แตกต่างกันกับลูกค้า ส่วนข้อที่สองนะครับ ห้ามกำหนดเงื่อนไขในลักษณะที่เป็นการบังคับโดยทางตรงหรือทางอ้อมอย่างไม่เป็นธรรม เช่นการทำสัญญาข้อตกลงจำกัดสิทธิ์ การบังคับขายพ่วง การกำหนดราคาขายต่อ รวมทั้งการกำหนดเงื่อนไขในลักษณะที่เป็นการบังคับลูกค้าโดยทางตรงหรือทางอ้อมที่ไม่เป็นธรรม ข้อสาม กระทำการที่เป็นการระงับลดหรือจำกัดการบริการ การผลิต การซื้อการจำหน่าย การส่งมอบ การนำเข้ามาในราชอาณาจักรโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร รวมถึงการทำลายและก็ทำให้สินค้าเสียหาย เพื่อลดปริมาณให้ต่ำกว่าความต้องการของตลาด ข้อสี่นะครับ การแทรกแซงการประกอบธุรกิจของผู้อื่น โดยไม่มีเหตุผลอันสมควร ส่วนเกณฑ์นะครับที่จะใช้ในการพิจารณาการเป็นผู้มีอำนาจเหนือตลาด ตามประกาศของคณะกรรมการการแข่งขันทางการค้า ได้กำหนดส่วนแบ่งตลาดและก็ยอดเงินขายของธุรกิจไว้ดังนี้ครับกรณีหนึ่งรายนะครับ มีส่วนแบ่งตลาดปีที่ผ่านมาตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป และมียอดขายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไป กรณีสามรายนะครับ มีส่วนแบ่งตลาดปีที่ผ่านมารวมกันตั้งแต่ร้อยละเจ็ดสิบห้าขึ้นไป และมียอดเงินขายปีที่ผ่านมาตั้งแต่ หนึ่งพัน ล้านบาทขึ้นไป ยกเว้นผู้ประกอบธุรกิจที่มีส่วนแบ่งตลาดปีที่ผ่านมาต่ำกว่าร้อยละสิบ หรือมียอดเงินขายต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท และนี่ก็เป็นเพียงแค่มาตราแรกเท่านั้นนะครับที่ผู้ประกอบธุรกิจควรรู้ครับเพื่อสร้างความเป็นธรรมในการประกอบธุรกิจ แต่ขอย้ำเลยนะครับว่าการที่ท่านเป็นผู้ประกอบธุรกิจขนาดใหญ่ มีอำนาจเหนือตลาดนั้นยังไม่ผิดครับ แต่จะผิดต่อเมื่อมีการใช้อำนาจโดยมิชอบครับ
เย็นอยากกินอะไรอ่ะ
วันนี้เหรอตามใจตัวเองดีกว่า
ชัวร์นะ
อืม
งั้นเขา list เลยนะ
โอเค
ข้าวผัดกะเพราไก่